สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาแนะนำระบบจองคิวสนามฟุตบอลนะครับ ตรงนี้ครับจองคิวสนามฟุตบอลแบบออนไลน์แบบไม่ออนไลน์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ประเภทการใช้งานของเรานะครับ หน้าแรกในการเข้ามาในระบบนะครับเข้ามาหน้าแรกหน้า index นะครับ ก็จะเป็น ข้อมูลการจองตรงนี้เลยนะครับ มีการจองมีดูเวลาเวลาว่างนะครับ ประมาณนี้นะครับเข้ามาจองตั้งแต่หน้าแรกได้เลย คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูแอดมินดีกว่านะครับ ว่าหน้าแอดมินระบบเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ขวามือบนครับ การเข้าใช้งานระบบ ก็เข้าไปเลยครับแอดมิน แล้วก็123นะครับ Enter เข้ามา ก็เข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไล่จากข้างหลังมาข้างหน้าแล้วกันนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นออกจากระบบนะครับ เพื่อ logout อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับของ User นะครับที่ล็อกอินเข้ามานะครับ ก็ สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ เปลี่ยนชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะครับ ต่อมาผู้ใช้งานนะครับ ก็คือสามารถเพิ่มลบแก้ไข แอดมินได้นะครับ เป็นผู้ใช้งานนะครับ ก็คือแอดมินนี่นะกดเพิ่มลบแก้ไขได้ ต่อมาการตั้งค่านะครับ ก็สามารถตั้งค่าหน้าแรกได้นะครับ เนี่ยเช่น ระบบจองคิวสนามฟุตบอลนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่อยู่ตรงนี้ของหน้าแรก ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนคำว่าเป็นคำว่าออนไลน์ ผมใส่เข้าไปคำว่าออนไลน์เพิ่มกดบันทึก หน้าแรกก็จะขึ้นคำว่าออนไลน์ด้วย นะเห็นไหมแบบนี้ เห็นไหมก็คือสามารถเปลี่ยนค่าหน้าแรกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี field ก็คือเลขบัตรประชาชนกับพาสปอร์ตสมมติว่าหน้าแรกเนี่ยเรามีให้เรากรอกใช่ไหมแต่เราไม่อยากให้กรอก เราก็กดปิดได้เลยครับ กด refresh เว็บหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะหายไปเห็นไหมครับ สามารถจะให้มันโชว์ขึ้นมาหรือไม่โชว์ก็ได้เห็นไหมครับ นี่คือการตั้งค่าหน้าแรก ต่อมาจะเป็นข้อมูลการจองนะครับ เดี๋ยวจะวนจากข้างหน้ามาข้างหลังนะครับ ข้อมูลการจองนี่คือยังไม่มีใครจองนะครับ ก็คือเป็นข้อมูลการจองทั้งหมดนะครับ ว่ามีใครมาจองอะไรบ้างนะครับ ไว้ให้แอดมินดู ต่อมาประเภทครับ ประเภทของสนามฟุตบอลนะครับ เราก็กดเพิ่มข้อมูลไป สมมติว่าเราเขียนเป็นสนามหญ้าเทียม A นะครับ แล้วก็มีสนามหญ้าเทียม B นะครับ มี2ประเภทนะครับ มี A กับ B ต่อมาวันที่ครับ สมมติว่าวันที่ที่ให้จองนะครับ คือวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ เพราะว่ามีคนมา เล่นเยอะ ก็แอดไปครับ เสาร์กับวันอาทิตย์ เปิดให้จอง2วันนี้ เสาร์กับอาทิตย์ เวลาครับ เพิ่มข้อมูลไป ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาคือที่มาเล่นก็คือมีช่วง2ช่วงก็คือ6โมง กับช่วง 3 ทุ่ม ส่วนมี2ช่วงเวลาที่เขามาเตะบอลกันแล้วก็มี6 โมงกับ3 ทุ่ม นะครับคราวนี้เราตั้งเวลาตั้งวันที่แล้วส่งมาตั้งรอบนะครับ ก็คือวันที่5นะ วันที่5ก่อน วันเสาร์ที่5รอบ6 โมงมี1ให้จองจำนวน1คิว สนามฟุตบอลมันก็ต้องจองแค่1คิวถูกไหมแค่ได้แค่1คิว ต่อมาวันที่5ตอน3 ทุ่มให้จองได้อีก1คิว ก็จะเป็นวันที่5มี2รอบครับ6 โมงกับ3 ทุ่มให้จองอย่างละ1คิว ต่อมา วันที่6ให้จองแค่ช่วงเดียวก็คือตอน1 ทุ่มเพราะว่าตอน3 ทุ่มมีคนจองแล้ว ก็เอาแค่นี้พอนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปที่หน้าบ้านนะ ไปที่หน้าบ้านตรงนี้มันยังไม่มีเห็นไหมยังไม่มีขึ้นมาเดี๋ยวเรา refresh นะพอ refresh ครั้งหนึ่งอ่ะก็ขึ้นมาแล้วนะก็ขึ้นมาแล้ว นะครับข้างล่างก็จะมีวันที่ขึ้นมาเห็นไหมครับมีวันที่ขึ้นมาว่า ใครจองไปแล้วบ้างนะครับมีลำดับชื่อขึ้นมานะครับ สามารถกดดูวันเวลาว่างได้นะครับกดตรงนี้ครับวันเวลาว่างก็กดคลิกขึ้นมา ก็จะเห็นเลยนะครับว่าวันที่5ตอน3 ทุ่ม เห็นไหมจำนวนที่จองได้คือ1เหลือ1ก็สามารถดูเหลือได้นะครับคราวนี้เราลองกดจองนะครับ ใส่ชื่อไปนายเตะบอล เก่งมากเบอร์โทรศัพท์ครับ เลขประชาชนใส่เข้าไปหรือไม่ใส่เข้าไปก็ได้ก็อย่างที่ผมบอกครับสามารถตั้งค่าได้ประเภทครับสมมติว่าเลือกหญ้าเทียม A ครับเลือกหญ้าเทียม A ตอนวันที่5วันที่5มี2เวลาเห็นไหมครับ ส่วนวันที่6มีแค่เวลาเดียวเห็นไหมครับ มันจะแยกได้ สมมติว่าเลือกวันที่5ตอน3 ทุ่ม กดยืนยันการจองครับ เห็นไหมจองคิวสำเร็จ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาว่ามีชื่อนายเตะบอลเก่งมากจองเวลา3 ทุ่มไปแล้วคราวนี้เราดูวันเวลาว่าง เห็นไหมครับวันเวลาว่างเนี่ยมันก็เหลือ0เห็นไหมครับจำนวน1เหลือ0เพราะว่าถูกจองไปแล้ว คราวนี้มาดูครับวันที่5เห็นไหมมันก็เหลือแค่6 โมงเพราะว่า3 ทุ่มโดนจองไปหมดแล้ว มันก็ถูกตัดหายไปเลย พอเข้าใจใช่ไหมครับ คราวนี้มาดูที่ หน้าบ้านนะครับมาดู หน้าบ้านไปแล้วนะครับมาดูที่หลังบ้าน เห็นไหมครับว่าที่หลังบ้านเนี่ย ของแอดมินน่ะก็จะเห็นข้อมูลการจองทั้งหมดเห็นไหมครับเห็นข้อมูลการจองทั้งหมดเลย สมมติว่าผมขอยกเลิกมีคนยกเลิกกดลบทิ้งไป พอเรายกเลิกปั๊บเนี่ยมันก็จะหายไป ไปดูที่หน้าบ้านครับว่าหน้าบ้านหายไปด้วยไหม ตอน5 โมงเห็นไหมมันก็ขึ้นมาเหมือนเดิมมี3 ทุ่มให้เลือกที่ถูกยกเลิกไปข้างล่างตรงนี้ก็หายไปเห็นไหมครับพอมาดูวันเวลาว่าเห็นไหมที่ลบไปก็คงเหลือ1โอเคไหมครับนี่ก็คือระบบจองคิวสนามฟุตบอลนะครับแบบออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ได้นะครับแล้วแต่จะไปใช้งานหรือว่าจะเอาไปใช้ระบบจองคิวแบบอื่นๆก็ได้นะครับที่เราอยากจะไปดัดแปลงใช้งานนะครับ ถ้าใครสนใจในการเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าอยากจะให้เขียนโปรแกรมไหนก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ